เรามีอะไหล่เอ่อมากกว่า สี่ ล้านชิ้นนะครับในการให้บริการลูกค้าอยู่แล้วครับ
โอ้โห นี่
พร้อมมากครับ
ก็ไม่ต้องกลัวไม่เสียเวลานานไม่ต้องรออะไรเป็นเดือนนะครับ
ครับผม
เอ๋มีคำถามสุดท้ายครับพี่ดราม่าเลย
ครับ ครับ
ปัญหาเห็นบอกว่าฟอร์ดรถมีปัญหาเยอะแยะมากมายกระบะเนี่ย
ครับ
เป็นยังไงครับณปัจจุบัน สองพันยี่สิบห้า เราตอนนี้
ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเรา
สวัสดีครับ กลับมาเจอกับพี่เอกครับจากช่องเล่าเรื่องรถอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ครับพี่เอกจะพาทุกคนครับมาสัมผัสกับการแข่งขันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้เคยพาทุกคนครับไปดูในงานของ Honda นะครับ Skill Contest งานนี้ครับ Ford บ้างแล้วนะครับ โดยการแข่งขันนะครับ Technical Skill Competition นะครับ and Technical Forum สองพันยี่สิบห้า นะครับ ครั้งที่ สิบเก้า โอ้โห ชื่อเขายาวมากนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนครับไปดูนะครับการแข่งขันของเขานะครับว่าในงานเนี่ยการแข่งขันเขาเป็นยังไง หน้าตาเป็นแบบไหน เข้มข้นเหมือนกับฝั่งของ Honda หรือเปล่า และพวกเราครับจะได้อะไรในฐานะเป็นคนซื้อหรือเป็นผู้ซื้อเป็นผู้บริโภคที่ใช้รถ Ford เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าการแข่งขันครั้งนี้เจ๋งขนาดไหน และมีประโยชน์ต่อพวกเราคนที่ใช้รถ Ford ยังไงบ้างไปชมกันครับ
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what
เอาครับทุกคนครับหลังจากที่เราเห็นบรรยากาศไปแล้วกับพิธีเปิดนะครับ ก็มาอยู่กับพี่เป้ครับพี่เป้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับพี่จัดมาเอ๋ยังไม่เคยมางานของ
ก็
Ford ที่จัดงานแบบนี้เลย เราจัดมากี่ปีแล้วครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่า Ford นะครับ เราจัดงาน Skill Contest ตัวนี้นะครับ มาเป็นครั้งที่ สิบเก้า แล้วนะครับในปีนี้นะครับ
อ่าฮะ
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เราจัดมาตลอด สิบแปด ปีที่ผ่านมานะครับ ก็มีdealer ทั่วประเทศไทยนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้นะครับ
อ่าฮะ
ตั้งแต่รอบแรกนะครับเป็นซึ่งเป็นรอบคัดเลือก แล้วก็วันนี้นะครับ
อืม
เรามี ห้า ทีมสุดท้ายจากทั่วประเทศไทยนะครับ เข้ามาแข่งขันวันนี้ด้วยกันครับทุกภาคเลยครับ
อ่า ทุกภาคเลยไหม เราเราแข่งกันยังไงครับพี่แบ่งแต่ละภาคแข่งกันก่อนแล้วคัดมา
ใช่ครับ เราเลือกเราจะมี Skill Contest รอบแรกนะครับในแต่ละภูมิภาคนะครับ ภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพภาคใต้นะครับเนาะทุกคนก็เข้ามามีส่วนร่วมในการคัด
อ๋อ อ่าฮะ โอเค อ่าฮะ
หัวกะทิที่สุดนะครับในแต่ละภาคนะครับ เพื่อเข้ามาแข่งขันในรอบสุดท้ายในวันนี้นะครับ
งั้นเอต้องถามพี่เป้เป็นความรู้แต่ละภาคมีกี่ทีมที่แข่ง
โอเค ก็ในแต่ละภาคนะครับก็จะมีผู้จำหน่ายในแต่ละภาค
อ่าอ่าเรารู้กันอยู่แล้วอ่า
ทุกผู้จำหน่ายนะครับเราเรียนเชิญเข้ามาเลยนะครับแล้วก็วันนี้เรามี
อ่า
ห้า ทีมถูกไหมครับเนาะ
ใช่ฮะ
โดยที่เอาอย่างที่เหนือเนี่ยครับมาเป็นตัวแทนมาจากฟอร์ดแม่สอดนะครับ
อืม
ภาคอีสานเนี่ยนะครับเรามาจากทางอุดรนะครับมาจากขอบ
อีสาน อ่า อ่าฮะ
อุดรเลยนะครับกรุงเทพนะครับเรามีมาจากทาง อาร์ เอ็ม เอ นะครับเนาะที่หัวหมากนะครับแล้วก็เรามีภาคกลางเป็นตัวแทนมาจากอยุธยานะครับแล้วก็สุดท้ายภาคใต้เนี่ยเรามาจากดุสิตกระบี่นะครับก็เป็นตัวแทนจากภาคใต้มาแข่งซึ่งอันเนี้ยมาจากทั่วประเทศไทยจริงๆนะครับในวันนี้
อ่า ครับ ภาคกลางอีก อ่าฮะ อืม โอ้โห โอ้โห แล้วก็มาคัดคราวนี้เอ๋เห็นบรรยากาศอ่ะงั้นเชิญพี่เป้มาดีกว่าเอ๋เห็นห้องแรกที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านนี้ห้องนี้ไว้ทำอะไรครับเห็นตอนแรกมีอ่าช่างทั้งห้าทีม
ครับ ครับ
แล้วก็มีพี่ผู้หญิงขึ้นมาแล้วก็บอกว่ารถมีอาการส่งอาการเสียยังไงอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับก็ต้องบอกนะครับว่าช่างเทคนิคของเราในทุกวันนี้นะครับเขาเนี่ยไม่ได้มีบทบาทหน้าที่ในการจัดการซ่อมรถอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ
ฮะ อ่า มันแปลกที่เอ๋เห็นว่าทำไมช่างที่แข่งขันหรือมันเฉพาะแข่งขันแต่เปล่าพี่เป้กำลังหมายถึงว่าในชีวิตจริง
ใช่ครับ
ก็ช่างก็จะมีโอกาสได้เจอกับผู้ใช้อ่า
ใช่ใช่ครับก็ต้องบอกว่าตามโดยปกติแล้วตามทฤษฎีเนี่ยนะครับช่างเนี่ยก็จะใช้เวลาในการซ่อมรถนะครับในการพูดคุยกับรถซะเป็นหลักอาจจะไม่ได้มีโอกาสในการคุยกับลูกค้ามากนัก
อ่าอ่าฮะ ครับ อ่า อ่ามาเจอแบบนี้
นะครับแต่ต้องบอกว่าในชีวิตจริงทุกวันนี้เองเนี่ยนะครับช่างเองเนี่ยนะครับต้องมีโอกาสในการสื่อสารกับลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะครับโดยมากๆเลยยกตัวอย่างเช่นเขาเองเนี่ยอาจจะต้องมาคุยกับลูกค้าในระหว่างการขับรถทดสอบถูกไหมครับเพราะว่า
อืม อ่า อ่าฮะอ่าฮะ อืม
ถ้าเกิดเราให้บุคคลที่สอง สาม สี่เข้าไปคุยลูกค้าแล้วมาถ่ายทอดข้อมูลตรงนี้
อ่าฮะ อืมอืมอืม
ข้อมูลบางอย่างมันอาจจะตกหล่นไปผิดเพี้ยนไปความเข้าใจของลูกค้าก็อาจจะไม่ถูกต้องนัก
อืม อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับช่างเทคนิคเองเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องมาคุยกับลูกค้ามากขึ้นนะครับมารับข้อมูลจากลูกค้าด้วยโดยตรงเพื่อทำให้เขาเข้าใจลูกค้าได้มากที่สุดและจะได้ซ่อมรถได้ตรงจุดนะครับ
อืม ครับ อ๋อคือไม่ใช่แบบว่าการแข่งขันเราจะเห็นแบบนี้ไม่ใช่
ครับ
ในชีวิตจริงเวลาเขาไปเจอเคสที่แบบโอ้โหเคสที่ที่ฟังในโจทย์เมื่อกี้ยากเหมือนกันนะ
ใช่ ใช่ ครับ ใช่ครับเพราะ
เพราะพี่เขาไม่รู้อะไรเลยนะ
ใช่เพราะว่าการแข่งขันนะครับเราเราอยากให้เขาเนี่ยนะครับมีประสบการณ์จริงแล้วเอาเรื่องพวกนี้ไปใช้งานจริงในชีวิตประจำวันของเขาได้ด้วยเช่นกัน
<laughs> เออ อ่าฮะ เออ โอเค เพราะว่าคนขับบางทีก็อ่ะอาจจะรู้มีอาการมีเครื่องสั่นเมื่อกี้นี้โจทย์มีเครื่องสั่นแต่เอกก็ไม่รู้มันสั่นเพราะอะไรก็ไม่รู้แล้วจับมาเออช่างเขาก็พยายามไล่หาสาเหตุใช่ไหมครับพอจากห้องนี้แล้วไงต่อครับพี่วันนี้
ครับ ใช่ ครับ ครับ ครับก็เดี๋ยวไปด้านหลังนะครับเราจะมี
อ่าฮะ
station นะครับในการแข่งขันในวันนี้นะครับก็โดยทุกๆคนเนี่ยนะครับก็จะลงไปแข่งขันนะครับในการตรวจสอบรถนะครับ
อ่าฮะ อ่า โอเค
รถที่เราใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นรถ
ครับ
Raptor นะครับสามจุดศูนย์
โอ้โห
ลิตรนะครับซึ่ง
โอ้โห
ทุกๆก็เป็นนวัตกรรมสูงสุดที่ Ford มีอยู่ในประเทศไทยณตอนนี้นะครับเนาะ
อ่ะ เฮ้ย พี่ถ้างั้นพี่เอ๋ถามพี่เป้
ครับ
ช่างทุกคนจะต้องดูแล Raptor เป็นใช่ไหม
ถูกต้องครับแน่นอนครับว่าช่างทุกคนของเรานะครับก็จะต้องดูแล Raptor ของเราเป็นนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องแข่งขันนะครับซึ่งช่างเราเราตอนนี้
อันนี้คือทีมอุดร โอเค
ก็กำลังแข่งขันอยู่นะครับเขาเองก็ใช้นะครับการซ่อมเนี่ยนะครับทุกวันนี้รถของเรามีเทคโนโลยีที่เป็นระบบคอมพิวเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับช่างเขาเองเนี่ยครับก็จะใช้ในเรื่องของเครื่องมือพิเศษนะครับในการ run ดูนะครับว่ารถของเราเนี่ยนะครับมี
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ
Error Code อะไรยังไงบ้างนะครับหรือแม้กระทั่งช่างเทคนิคของเรานะครับก็จะสามารถนะครับหาข้อมูลนะครับใน
อ๋อ โอเค
Website ของ Ford ที่เราจะมีข่าวสารแนะนำทางผู้จำหน่ายได้นะครับว่าโอเคถ้า
อา โอเคโอเค ว่าเคยเจอแบบนี้มาไหม
ใช่เคยเจอแบบนี้มาบ้างไหมนะครับโดยพวกนี้เองเนี่ยนะครับข่าวสารก็จะแบ่งออกเป็นหมวดแต่ละหมวดเพื่อง่ายนะครับ
อาๆๆๆ อันนี้ไม่เป็นความลับเหรอพี่เอ๋ถ่ายกับพี่เนี่ย
เอ่อ ไม่อันนี้คร่าวๆหน้าจอได้มันไม่ได้ซูมอีกก็เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของคู่มือซ่อมถูกไหมครับซึ่งเขาสามารถที่จะเข้าไปดูใน
น่าจะ โอเค อ๋อโอเค
Website ได้อะไรได้นะครับในอดีตนะมันอาจจะเป็นกระดาษนะครับเนาะต่างๆทุกวันนี้ก็จะมาอยู่ในออนไลน์ได้ทั้งหมด
อาโอเค อาๆๆ ก็ออนไลน์ใครเคยเจอเคสแบบนี้บ้าง
ใช่ ใช่
ถ้าเกิดเจอเขาก็จะรู้เขาก็จะเลือกได้
ใช่ครับก็ก็จะใช้ในเรื่องของการดูออนไลน์พวกนี้ไปนะครับอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของเครื่องมือพิเศษนะครับที่เราที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าช่างเทคนิคเนี่ยนะครับเรา
โอเค อา อะฮะๆ
ไม่ได้ดูเฉพาะเครื่องยนต์และก็ต้องใช้เครื่องมือในการนะครับเชื่อมต่อตัวรถกับทางโน้ตบุ๊กแล้วก็
อืมๆๆ โอเค
run แอปพลิเคชันเข้าไปนะครับเพื่อ
อะฮะ อะฮะ
ตรวจสอบว่ารถเนี่ยมีรหัสข้อบกพร่องอะไรยังไงบ้างนะครับเราเองเนี่ยจะได้แก้ไขได้อย่างถูกจุดนะครับลดเวลาในการแก้ไขปัญหาพวกนี้ไปส่งมอบรถลูกค้าได้ได้ได้ทันท่วงทีครับ
อ๋อ อะฮะ อืม พี่เป้ถ้างั้นเท่ากับว่าช่างทุกสาขาของ Ford ทั่วประเทศ
ครับ
จะต้องดูแล Raptor เจ้าตัวเบนซิน วี หก คันนี้ได้
แน่แน่นอนครับ
อื
เนาะเพราะว่าที่นี่เองนะครับก็
ม
Ford เนี่ยให้ความสำคัญในการพัฒนาบุคลากรนะครับ
อะฮะ อะฮะ
ในการพัฒนาบุคลากรของเราเนี่ยนะครับเราก็มีการ training นะครับฟังการฝึกอบรมกับทางทีมช่างเทคนิคไม่ว่าจะเป็นการออนไลน์นะครับหรือการ
อืม อะฮะ
onsite มา train ที่นี่นะครับแล้วก็เราเองเนี่ยครับก็มีบุคลากรที่ไป
อา
train นะครับช่างของผู้จำหน่ายในแต่ละภูมิภาคด้วยเช่นกันนะครับเพื่อทำให้เรามั่นใจว่าช่างเทคนิคของเราเนี่ยมีความพร้อมในการบริการลูกค้านะครับ
อะฮะ อื ม อ๋อมีความรับผิดชอบ โอเคส่วนในการแข่งขันอันเนี้ยครับเขาอะจะใช้เวลาเท่าไรครับพี่ในแต่ละสอันนี้คือเราแบ่งกันเป็นคห้องละทีม
เอ่ออันเนี้ยก็เขาก็จะอยู่กับรถคันนี้ยาวไปเลยนะครับเพราะทุกๆห้องเนี่ยทุกคนก็จะใช้เวลาเท่ากันในการวิเคราะห์ปัญหานะครับ
อ๋อ อาๆๆอะฮะ
เอ่ออาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนเอ่อ station และอยู่ที่นี่ยาวเลยแล้วก็วิเคราะห์ปัญหานะครับทางก็ตั้งแต่ทาง
ๆอาไม่ได้เปลี่ยน อยู่ที่นี่อย่างเดียว อะฮะ
station ที่หนึ่งก็คือเขาก็จะให้โจทย์มาแล้ว
โอเค
นะครับว่าลูกค้าเองเนี่ยนะครับเอ่อมีเกิดอะไรยังไงขึ้นแจ้งเรื่องอะไรยังไงมาบ้าง
เกิดอะไรขึ้น อา อะฮะๆ
ช่างเทคนิคเนี่ยก็จะใช้เวลาในการอยู่กับตัวรถตรงนี้ไปครับผม
อะ ฮะๆ อ๋อนี่ถ้างั้นเอ๋อะอยากให้พี่เป้พาไปดูทีมอยุธยา
โอเคเดินดีครับ
เห็นเขาบอกว่าเป็นทีมเต็งหนึ่งนะครับพี่
ทีมเต็งหนึ่งโอเคครับ
เราอยากไปดูทีมเต็งหนึ่งกันไปครับ
ดีเลยครับไปครับเราไปไปดูกันครับ
เขาบอกว่าทีมนั้นเต็งหนึ่งฮะ
ทีมนั้นเต็งหนึ่งดีครับ
เออฮะเราไปดูกันครับแต่ว่าในห้องอย่างเงี้ยเขาก็คือการแข่งขันของพี่ก็คือจะถึงแค่ตอนช่วงเที่ยง
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้ประมาณสักตักตรงเวลานี้ก็สามชั่วโมงประมาณนั้น
ใช่ครับ
แล้วก็
ก็จะได้ช่างเทคนิคเนี่ยผมว่าการที่ให้เขาอยู่กับตัวรถนานๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นการให้เขาใช้เวลาใช้สมาธิในการวิเคราะห์ปัญหาได้
อ่าฮะ อุ๊ย มีคน มีคนดูเต็มเลยอ่ะ
ใช่ครับโดยปกติแล้วเนี่ยห้องฝึกอบรมของทางฟอร์ดนะครับก็จะแบ่งเป็นสอง
อ่าฮะ
section นะครับก็จะเป็น
อ่าฮะ
section บนตัวรถนะครับแล้วก็เป็น section ในเชิงของการเรียนทฤษฎีต่างๆนะครับ
อ่า อ่า โอเค
หลังจากที่เขาเรียนทฤษฎีในห้องขวามือมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
ทางอาจารย์ก็จะพาทางช่างเทคนิคเนี่ยมาห้องนี้
อ่า
แล้วก็มาดูรถจริงอะไรจริงว่าเป็นอย่างไรนะครับ
มาดูอืม นี่มีห้อยพร้อม
ก็อันนี้ครับมีห้อยพร้อมนะครับมีทุกอย่างที่พร้อมนะครับในการฝึกอบรมทางทีมช่างเทคนิคของเรา
อืม อ่าฮะ อ่า
นะครับ
แต่ว่าพี่เป้ถ้าพี่เขาชนะสมมติปีนี้ชนะปีหน้าเขามีโอกาสแข่งได้อีกไหม
อ๋อโดยปกติแล้วนะครับเราก็จะให้แชมป์เก่าเนี่ยนะครับเว้นวรรคไปก่อน
อ๋อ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 
นะครับเว้นวรรคไปก่อนเพื่อเปิดโอกาสให้ช่างเทคนิคใหม่ๆเนี่ยนะครับได้มีโอกาสเข้ามาแข่งขันนะครับแล้วก็มาชิงราง
อ๋อ โอเค วักกี่ปีครับวักกี่ปีพี่
โดยปกติวรรคตลอด <laughs> วรรคตลอดไปนะ
วักตลอดก็คือก็ให้คนที่เป็นแชมป์มาแล้วอ่ะก็มาสอนน้องๆในในโชว์รูมใหม่ได้อ่าโอเคนะครับนี่ก็เห็นมีแต่เขาบอกว่าคนเนี้ย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า
มาเต็งเต็ง
มาเต็มมาเต็มครับ
แล้วก็กรรมการก็จะตรวจอย่างนี้ดูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเขาจับผิดอะไรบ้างครับ
อ๋อก็วันนี้เท่าที่ผมทราบนะครับก็จะเป็นปัญหาหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือเกี่ยวกับเครื่องยนต์ช่วงล่างหรือจะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับก็
อ่าฮะ อ่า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  อืม อ่าอ่าอ่า
อาจารย์เขาก็จะมีการทำปัญหาเอาไว้ให้ช่างเทคนิคนะครับในการวิเคราะห์ต่อไปนะครับ
อื ม อืม
ก็อันนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นนะครับการดูแลรถเนี่ยก็จะต้องมีการป้องกันนะครับตัวสภาพตัวถังเพื่อไม่ให้เกิดนะครับริ้วรอยต่างๆในระหว่างการซ่อมนะครับทางทีมช่างเทคนิคเองเนี่ยก็จะต้องมีการวางนะครับอุปกรณ์ป้องกันทั้งด้านนอกและก็ด้านใน
ครับ อ่า อ่าอ่าอ่า ซึ่งอันนี้เป็นคะแนนด้วยใช่ไหมครับมีผลต่อการเป็นคะแนน
ใช่ครับถูกต้องแน่นอนครับเพราะว่าเราเองก็ต้องให้ความมั่นใจกับทางลูกค้าว่าเมื่อลูกค้าเข้ามาแล้วเนี่ยจะต้องไม่มีเรื่องอื่นๆอะไรกลับจากบ้านไปหลังจากการซ่อมอีกนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องการป้องกันเรื่องพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญที่
อ๋อโอเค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 
Ford เอ่อพยายามเน้นย้ำ
อ่าโอเคครับพี่นี่กรรมการก็จะยืนเฝ้า
นะครับ ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเสร็จก่อนถือว่าก็ได้คะแนนเต็มไหม
เอ
พี่ว่าอย่างนั้นไหม่
อ
เสร็จก่อนไหมเนี่ย
เสร็จก่อนเดี๋ยวต้องถามทางคณะกรรมการนิดนึงเสร็จก่อนนี่มีคะแนนพิเศษไหมครับ
ต้องถูกด้วย
เสร็จก่อนก็จะได้ relax เรื่องการทำ
อ๋อ
presentation
โอเคอ๋อก็คือสุดท้ายเนี่ยช่าง
อ๋อ
มีเวลามีเวลาในเรื่องการทำ present
เทคนิคเองเนี่ยก็ต้องไปสรุปอีกทีหนึ่งถูกไหมครับเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรนะครับ
อ๋อโอเค อ่า อ่าฮะอ่าฮะ เออ
ถ้าเสร็จถ้าเสร็จในกำหนดเวลาเรื่องการทำ present อาจจะทำได้ไม่ดีพอ
โอเคครับ
เอแอบเห็นพออาจจะคุยกับอาจารย์อาจารย์รีบปิดเลย
รีบปิดก่อนนะครับเดี๋ยวข้อมูลรั่วไหล
<laughs> ไม่ให้เห็นเลย เออไม่ให้รู้เป็นความลับมากเลยเออนะครับก็อันนี้ก็จะได้เห็นแล้วแล้วทุกเขาก็ต้องแก้อาการทั้งหมดเรียบร้อยอ่ะ
ครับเดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้นกันใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันตอนช่วง
ช่วงตอนจบอีกทีหนึ่งนะครับ
ตอนจบอีกทีนึงว่าใครจะได้คะแนนขนาดไหนนะครับอ่ะโอเคครับอ่ะเดี๋ยวพี่เป้เราออกไปกันดีกว่าให้เขามีสมาธิกัน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ อ่ะได้ครับ ครับ
นะครับก็อย่างที่เห็นพี่เป้เราจัดแบบเนี้ยการคาดหวังอ่ะพี่คาดหวังจะได้อะไรจากอ่ะโอเคช่างได้อันดับและ แล้วคนที่เป็นคนใช้พี่
ครับ
เราจะได้อะไรจากการที่พี่ทำแบบนี้บ้างครับ
ก็แน่นอนนะครับว่าการที่ช่างจะเข้ามานะครับในการแข่งขัน
นะฮะ
Skill Contest ครั้งนี้ได้เองเนี่ยทุกๆคนเองเนี่ยก็ต้องมีการเตรียมความรู้ความพร้อมนะครับความรู้ความสามารถต่างๆนะครับ
อืม อ่าฮะ อืมอืม
ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับมีการทบทวนการหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อพร้อมที่จะเข้ามาแข่งขันครั้งนี้ซึ่งข้อมูลพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะติดตัวเขาไปนะครับเมื่อวันที่ลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์บริการของเราถูกไหมครับแน่นอนเขาจะสามารถใช้ความรู้พวกนี้นะครับในการให้บริการลูกค้านะครับที่ศูนย์บริการของเราทั่วประเทศไทยได้นะครับก็เอ่ออีกทั้งนะครับการแข่งขันข้อมูลพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ
อืม อืม อืมฮึ อืม อื ม อืม ครับ อืม อืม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  อืม
เขาเองนะครับก็จะสามารถส่งต่อให้กับเพื่อนได้อะไรได้นะครับเนาะ
อืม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 
ช่างเทคนิคของเราเนี่ยนะครับจริงๆเราแบ่งเป็นตั้งแต่เลเวลศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ
อืมอืม ครับครับ
โดยเลเวลที่เป็นเลเวลสามที่หรือบางคนที่เราเรียกว่า Master Technician เนี่ยนะครับก็จะมีหน้าที่นะครับในการที่จะให้คำแนะนำช่างที่อยู่ในศูนย์บริการว่าถ้าเกิดเจอปัญหาแบบนี้สิ่งที่คุณควรทำขั้นตอนที่หนึ่งและสองและสามจะทำอย่างไร
อืมอืม อืม อืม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  อ
นะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการทำพวกนี้ก็จะเป็นการสร้างนะครับความรู้เพิ่มเติมนะครับสร้างความตื่นเต้นแรงบันดาลใจในการทำงานถูกไหมครับเนาะ
ื ม อาๆๆๆๆไม่ใช่เป็นช่างไปวันๆแบบไป่อะไรอย่างเงี้ยเขายังมีโอกาสได้มีการแข่งขันมีการเติบโตมีอะไรอย่างงี้ได้อา
ใช ใช่มีการเติบโตต่อไปนะครับก็ต้องบอกว่าช่างเทคนิคที่เคยเป็นเอ่อแชมป์เก่าของเราเนี่ยครับก็ขึ้นมาเป็นระดับหัวหน้าช่าง
โอเค อาๆๆมาเป็นอาจารย์ได้ไหมครับ
มาเป็นอาจารย์ด้วยเหมือนกันนะครับ
อา เอ๋มีคำถามสุดท้ายครับพี่
ครับ
drama เลยปัญหาเห็นบอกว่า
ครับ
ฟอร์ดรถมีปัญหาเยอะแยะมากมายกระบะเนี่ย
ครับ
เป็นยังไงครับณปัจจุบัน สองพันยี่สิบห้า เราตอนนี้
ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเราอาจจะมีปัญหาบ้างอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับปัญหารถยนต์แต่ก็ต้องบอกว่าปัญหาทั้งหมดสิ่งพวกนี้
ครับ อืม
ฟอร์ดเองก็พยายามนะครับเอาเข้าไปในการแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็ทำให้คุณภาพผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
อืม อืมอืม อืม อา
ซึ่งเราก็ต้องบอกว่าปัญหาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยตอนนี้อาจจะไม่มีแล้วนะครับหรืออาจจะมีบ้างนะครับแต่เราก็มั่นใจว่าด้วยศักยภาพของผู้จำหน่ายเราทั่วประเทศไทยนะครับทีมงานช่างของเราทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะให้บริการลูกค้านะครับสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทั่วประเทศไทยนะครับ
อาๆ อือฮึ อื มๆๆ อะฮะ อืม โอเคนะครับก็หวังว่าน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆหลายคนที่มีคำถามว่าจะเลือกซื้อรถ Ford แต่ละครั้งกลัวเลยอะไรต่างๆเลยแต่ว่าเราเห็นแล้วว่านี่มี
ครับ
Ford มีความมีการอบรมช่างมีการดูแลและตอนหลังๆเนี่ยเท่าที่เห็นเมื่อกี้ที่พี่เป้บอกนะเคสต่างๆที่มันเกิดขึ้นจะมี
ครับ ครับ
list อยู่
ครับ
ออนไลน์ให้ช่างทุกคนได้ดูเอว่านะน่าจะเป็นทางแก้ไขปัญหา
ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับได้เร็วแล้วก็อะไหล่ก็ได้เร็วใช่ไหมพี่ตอนนี้
แน่นอนครับคลังอะไหล่เราพร้อมครับเรามีการขยายคลังอะไหล่เพื่อให้บริการลูกค้านะครับ
<laughs> เออ เออ เออฮะ
เรามีอะไหล่เอ่อมากกว่าสี่ล้านชิ้นนะครับในการให้บริการลูกค้าอยู่แล้วครับพร้อมมากครับ
โอ้โห นี่ ก็ ไม่ต้องกลัวไม่เสียเวลานานไม่ต้องรออะไรเป็นเดือนนะครับเอาล่ะวันนี้นะครับขอบคุณพี่เป้มากที่พาเอ๋มาเดินดูละเอียดขนาดนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปสรุปปิดกันครับเพื่อนๆครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆครับไปดูการแข่งขันมาแล้วนะครับสำหรับห้าทีมห้าภูมิภาคนะครับสิ่งหนึ่งที่เราเห็นในการแข่งขันนี้นะครับนั่นก็คือในเรื่องของ
ครับผม ใช่ครับ ครับ ครับ
ทักษะนะครับที่ช่างแต่ละท่านนะครับที่ผ่านเข้ามาถึงขนาดนี้แล้ว หรือแม้กระทั่งที่ได้ร่วมเข้าไปแข่งขันนะครับทดสอบนะตั้งแต่แรกเลยนะครับ เขาได้ฝึกทักษะ เขาได้พัฒนาทักษะ เขาได้พัฒนาความรู้ เขาได้เจอโจทย์ที่ยากๆนะครับ โจทย์ต่างๆที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ ก็คือโจทย์ที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันที่ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยเข้าไปแล้วไปบอกกับช่าง ไปบอกกับศูนย์บริการให้เขาดูแลนะครับ แต่ว่าอันนี้คือการแข่งขันที่เขาจะต้องทำตามโจทย์ทำตามเวลาให้เสร็จสิ้นนะครับ และก็ให้ดีที่สุดนะครับ และก็จะได้เป็นผู้ชนะ ซึ่งเรายังไม่รู้นะครับในขณะนี้ว่าใครเป็นผู้ชนะ แต่แน่นอนครับก็ส่งกำลังใจให้กับทั้ง ห้า ทีมนะครับ ทั้ง สิบ ผู้แข่งขันนะครับ ให้ผ่านการทดสอบแบบนี้ไปได้ แล้วก็เพื่อไปชิงแชมป์นะครับที่ต้องบอกว่าเข้าไปในรอบลึกที่ไปแข่งกันหลาย ๆ ประเทศ เดี๋ยวเราจะตามมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แต่เงื่อนไขของการแข่งขันก็เป็นแบบที่ทุกคนได้ชมไปนะครับ ขอบคุณพี่เป้ที่มาอธิบายนะครับรายละเอียด และนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการความจริงใจจากแบรนด์รถยนต์ที่ส่งต่อมาถึงเราที่เป็นผู้บริโภคให้มั่นใจกับการใช้งานแบรนด์นั้นๆนะครับ ก็นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานนะครับในตัวของ Technician Skill นะครับ Competition and Technical Forum สองพันยี่สิบห้า นี้นั่นเองนะครับ เอาล่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นไงก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาบอกกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ วันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้ทักษะความรู้อะไรไปบ้าง เอาล่ะ วันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
To all of our participants, but especially to our winners. Congratulations.
ยินดีกับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีกับทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ด้วยค่ะ
Today has been a day full of excitement, of nerves, of hard work, and it's all now come to a conclusion.
วันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นมากนะคะ มีทั้งความเครียดแล้วก็มีความตื่นเต้นเข้ามานะคะ แต่ตอนนี้เรามาถึง
I want to thank each and every one of you
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
who participated not only in today's event, but in the work leading up to it.
Cannot catch up the first one.
I just want to thank them for today's participation and the work leading up to it.
คุณเต็มอยากจะขอขอบคุณนะคะในความร่วมมือวันนี้ในการที่เข้ามาร่วมร่วมงานในวันนี้นะคะ
Because the real winners from your work are our customers.
Thank you thank you
เพราะว่าคนที่เป็นผู้ชนะจริงๆของคุณท่านนะคะ
ที่แท้จริง
ก็คือเป็นลูกค้าของเราเอง
ใช่
Now, as we talked about this morning, we have a champion for Thailand.
เมื่อเช้าเราพี่เอกได้กล่าวนะคะวันนี้เรามีแชมเปี้ยนสำหรับประเทศไทยค่ะ
เย้
And I hope all of you will be cheering for your Thailand champion in November when they come back to compete.
ก็เป็นอยากให้ทุกท่านนะคะร่วมกันเชียร์นะคะทีมไทยที่เป็น representative ของทีมไทยนะคะในงาน ไอ เอ็ม จี ที่จะถึงในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ
Now I ask a favor of each and every one of you here.
อยากจะขอความร่วมมือของทุกท่านที่นี่ค่ะ
I want you to go back to your dealerships and help inspire the other technicians to learn, to grow, and to become better.
อยากจะให้ทุกท่านนะคะกลับไปที่ dealer นะคะไปที่ศูนย์ของทุกท่านนะคะแล้วก็นำเรื่องราวเหล่านี้นะคะ inspire นะคะไปเป็น
แรงบันดาลใจ
ตัวอย่างที่ดีให้กับ technician ท่านอื่นนะคะให้กับช่างท่านอื่นค่ะ
Now, I know many of you are looking forward to more music and more fun, so I won't stand in the way of that.
คุณเป็นทราบว่าทุกท่านคงอยากจะฟัง
รู้นะ
music แล้วนะคะวันนี้อาจจะ
อาจจะสนุกกับการดื่มด่ำ
อาจจะไม่รบกวนเวลานานมากแล้วค่ะ
So with that, I will just say again, congratulations, thank you, and enjoy the evening.
ก็สุดท้ายนะคะอยากจะขอยินดีด้วยนะคะผู้ชนะแล้วก็ขอบคุณที่มาวันนี้นะคะแล้วก็ขอให้วันนี้ขอให้วันนี้สนุกที่สุดเลย
Find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down.